พรรคเพื่อไทยแสดงเจตนารมณ์ถึงตำแหน่งประธานสภาโดยโพสต์ผ่าน Twitter นะคะมีใจความว่าประธานสภานั้นควรจะเปิดทางผลักดันทุกนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลให้สำเร็จค่ะไม่ใช่ผลักดันวาระของพรรคใดพรรคหนึ่งเท่านั้นปัจจุบันที่เป็นรัฐบาลผสมมีภารกิจสำคัญใน เอ็ม โอ ยู ร่วมกันไม่ว่าประธานสภาจะเป็นใครมาจากพรรคใดก็ต้องทำภารกิจร่วมกันให้บรรลุเป้าหมายข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวงเจรจาพรรคร่วมรัฐบาลพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลค่ะและทุกฝ่ายก็เห็นตรงกันว่าการจัดสรรตำแหน่งจะคำนึงถึงความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายเป็นหลัก หากจะยกกรณีที่เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งมาโดยชนะโหวตทั้งนายกรัฐมนตรีและประธานสภามาโดยตลอดไม่มีพรรคอันดับสองได้นั่นเป็นเพราะว่าเพื่อไทยตอนนั้นชนะเลือกตั้งเด็ดขาดได้คะแนนเสียงเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรค่ะจึงชนะโหวตด้วยเสียงของสสและผู้สนับสนุน ในกรณีนี้เราชนะมาด้วยกันก็หมายถึงก้าวไกลและเพื่อไทยนะคะก็ควรที่จะทำงานร่วมกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลหลีกเลี่ยงที่จะใช้มวลชนกดดันค่ะแต่ควรที่จะหาทางทำภารกิจเพื่อประชาชนร่วมกันให้สำเร็จ ประเทศชาติจึงจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะอย่างไรก็ตามตามรัฐธรรมนูญในมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และ หนึ่งร้อยสิบเก้า ก็ระบุว่าประธานสภาต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางโดยเป็นประธานของสสทั้งสภาทั้งฝ่ายค้านและก็รัฐบาลด้วยประธานสภาจึงต้องผลักดันญัตติใดไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลฝ่ายค้านหรือประชาชนเข้าสู่สภาไม่เลือกปฏิบัติแล้วก็หาทางลดอุปสรรคทั้งหลายตามหลักการการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภาค่ะ การยกเหตุผลว่าจำเป็นต้องมีประธานสภาเพื่อที่จะไว้ผลักดันนโยบายของพรรคแกนนำจึงเป็นความคิดผิดมาตั้งแต่ต้นเท่ากับวางบทบาทให้ประธานสภานั้นไม่เป็นกลางมาตั้งแต่ต้นค่ะ ซึ่งหลังจากเกิดปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะในตำแหน่งประธานสภานะคะล่าสุดค่ะทางแฟนๆ เอฟ ซี ของเพื่อไทยนะคะก็ได้มีการนัดหมายผ่านทางโซเชียลมีเดียโดยระบุว่าจะไปรวมตัวกันที่ทำการพรรคเพื่อไทยในวันอาทิตย์นี้เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เปิดเผยว่ายังไม่ได้รับการประสานมาจากกลุ่มภาคประชาชนที่จะมายื่นหนังสือเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยนั้นถอนตัวจากการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล โดยมองว่าการยื่นหนังสือก็เป็นเพราะว่าเป็นความห่วงใยของประชาชนต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งจากหลายๆองค์ประกอบที่พรรคนั้นจะต้องนำมาพิจารณาตัดสินใจโดยดูข้อมูลและก็เหตุผลอย่างรอบด้านแล้วก็เลือกทิศทางที่ดีที่สุดต่อประเทศชาติค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้ในช่วงเช้าเมื่อวานนี้นางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ออกมาแถลงยืนยันนะคะก็ย้ำว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ยต้องเป็นของก้าวไกลเพราะว่ามีสามวาระที่พรรคก้าวไกลเนี่ยได้ออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้ที่จะต้องผลักดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลักดันกฎหมาย สี่สิบห้า ฉบับตามนโยบายของพรรค นะคะแล้วก็กฎหมายที่เสนอโดยประชาชนแล้วก็กฎหมายอื่นๆเพื่อที่จะได้ทำงานได้อย่างรวดเร็วรวมไปถึงการผลักดันวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เดินหน้าอย่างราบรื่นด้วยค่ะ มาดูปฏิกิริยาคนนอกของสองพรรคการเมืองนี้บ้างนะคะมองอย่างไรโดยเฉพาะนาวากาศตรีสิทธาธิวารีซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกหมอชลน่านกล่าวว่าเสียมารยาทในการไปตั้งคำถาม เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาลในวันที่แปดพรรคร่วมรัฐบาลนั้นได้มีการแถลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะโดยเมื่อคืนนี้กลางดึกค่ะนาวากาศตรีสิทธาธิวารีนะคะก็ได้มีการโพสต์ Facebook อีกสรุปใจความว่าแย่งชิงตำแหน่งประธานสภาแบบไม่อายลุงทำไมไม่ถามหามารยาทบ้างดูแล้วข้อความเนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปถึงคุณหมอชลน่านนะคะที่เป็นตัวเก่งในตำแหน่งประธานสภาจากพรรคเพื่อไทยเหมือนกันที่มีการระบุในโพสต์บอกว่าปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยมีการโต้ผ่านสื่อเต็มทุกแพลตฟอร์มไปหมดค่ะ ก็เป็นวิวาทะทางอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์การจับมือจัดตั้งรัฐบาลกันอย่างนี้นะคะที่หลายฝ่ายที่มองเข้าไปซึ่งเป็นคนนอกไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหรือประชาชนนะคะบางส่วนเนี่ยก็รู้สึกมีความกังวลใจเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จหรือไม่นะคะซึ่งก็มีนักวิชาการและประชาชนต่างก็มองว่าถ้าหากว่า สองพรรคนี้ไม่มีใครยอมกันน่าจะมองหา พรรคที่สามหรือไม่นะคะที่จะเป็นตัวกลางนะคะก็มีการมองไปที่อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติว่าเออหรือว่าจะอาจจะให้ตำแหน่งนี้ให้กับอาจารย์วันนอร์หรือเปล่านะคะ มาดูความเห็นของดรสติธรธนานิธิโชติกันบ้างซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าก็ให้ความเห็นในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะคุณสมบัติของประธานสภาคนต่อไปก็บอกว่าคงจะต้องแม่นในเรื่องของระเบียบข้อบังคับเรื่องบารมีทางการเมืองก็คงมีส่วนแต่อาจจะไม่มากหรือเจาะจงว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีอาวุโสเท่านั้นเพียงแต่ว่าต้องเจนจัดเข้าใจธรรมชาติของสมาชิกทุกคนถ้าเพิ่งเป็นสสสมัยแรกเลยเนี่ยเพียวๆก็ยังกังวลแทนอยู่แต่ว่าหากเคยทำงานสภามาแล้วก็พอได้ค่ะนี่ก็เป็นความเห็นของ ผู้อำนวยการสถาบัน พระปกเกล้านะคะที่มองเรื่องนี้ในคุณสมบัติของประธานสภาค่ะ
ค่ะ